ถ้าเป็น กายกรรม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะการที่จะว่าสร้างสรรค์หรือผลิตอะไรออกมา เราก็ต้อง มีความอ่อนน้อมถ่อมตนมีความยืดหยุ่นกันทุกครั้งไปเพราะว่าถ้าไม่ได้เพื่อนๆนะคะไก่ฟ้าก็คงจะไม่ผ่าน ด่าน18มงกุฎเอ้ยไม่ใช่ที่ New Year ก็จะอยู่ในลุคนี้ตลอดจนกว่าจะสิ้นเดือนนะคะอาจจะมีหมวกบ้างโคมดวงไฟบ้างกับตุ้มหู ทุกคนว่าไหม สมัยก่อนก็ยังเคยคุยกับกำแพงข้างบ้านคุยกับฝาผนัง ทุกวันนี้ก็ งั้นก็พอแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเพื่อนจะเบื่อไก่ฟ้ากลัวเพื่อนเบื่อนะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาไร้สาระกับไก่ฟ้าวันนี้ขอบคุณมากนะคะกันหมด แต่เราเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะเนาะแต่บางครั้งเราก็ต้องแบบ เปลี่ยนแปลงตัวเองบ้างนะเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ทุกอย่างกับท่านประธาน CEO AI แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านนะคะ ไก่ฟ้าก็มากันทุกครั้งไปเพราะว่าถ้าไม่ได้เพื่อนๆนะคะไก่ฟ้าก็คงจะไม่ผ่าน ด่าน18มงกุฎเอ้ยไม่ใช่นะ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงอะไรต่างๆก็ต้อง เหมือนกันหมด แต่เราเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะเนาะแต่บางครั้งเราก็ต้องแบบ เปลี่ยนแปลงตัวเองบ้างนะเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ทุกอย่างอันนี้มาถึงจะ5นาทีกันเนี้ยพูดแป๊บๆเดียว ไก่ฟ้ามาแป๊บๆยังไม่ไปไหนจะ5นาทีอยู่แล้ว อันนี้มาถึงจะ5นาทีกันเนี้ยพูดแป๊บๆเดียว ไก่ฟ้ามาแป๊บๆยังไม่ไปไหนจะ5นาทีอยู่แล้ว มีความพยายาม แต่ว่า ทำไมต้องมีแต่ นั่นน่ะสินะ ทำไมต้องมีแต่ในเมื่อเรามีความพยายาม อันนี้มาถึงจะ5นาทีกันเนี้ยพูดแป๊บๆเดียว ไก่ฟ้ามาแป๊บๆยังไม่ไปไหนจะ5นาทีอยู่แล้ว ใครหรือว่าไปบอกใครนะบางทีแบบเราก็ต้องสอนตัวเองว่าสิ่งใดที่เรายังไม่สำเร็จเนี่ยเราก็ต้องพยายามเนาะ นะ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงอะไรต่างๆก็ต้อง มีความพยายาม แต่ว่า ทำไมต้องมีแต่ นั่นนะ การทำเป็นครีเอเตอร์ด้วยนะคะทุกคนต้องมีความพยายามนะ ของไก่ฟ้านี่ก็ พูดผิดพูดถูกพูดเร็วลิ้นก็พันกันเนาะ ดึงเอาความเป็นตัวตนของแต่ละคนออกมาไก่ฟ้าก็ไม่ได้เก่ง นะทุกคนก็ต้องเรียนรู้นะฮะแต่วันนี้ เอาแค่มงกุฎพอนะฮะแต่วันนี้ เอาแค่มงกุฎพอนะฮะมาคุยกับตัวเอง คุยกับเพื่อนๆนะ คนทุกคนถ้า ต้องการที่จะเป็นคีย์ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ ไก่ฟ้าก็มารายงานตัวอีกแล้วนะคะ การทำเป็นครีเอเตอร์ด้วยนะคะทุกคนต้องมีความพยายามนะ ของไก่ฟ้านี่ก็ เหมือนกันหมด แต่เราเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะเนาะแต่บางครั้งเราก็ต้องแบบ เปลี่ยนแปลงตัวเองบ้างนะเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ทุกอย่างก็ต้องงัดกันออกมา อย่างอะเนาะใครมีความสามารถก็ต้องดึงกันออกมาในตัวตนของทุกคนเองทุกตัวตนของคนนะของตัวเองอะนะวันนี้ก็ มีความพยายาม แต่ว่า ทำไมต้องมีแต่ นั่นนะ ทุกคนว่าไหม สมัยก่อนก็ยังเคยคุยกับกำแพงข้างบ้านคุยกับฝาผนัง ทุกวันนี้ก็ ทุกคนว่าไหม สมัยก่อนก็ยังเคยคุยกับกำแพงข้างบ้านคุยกับฝาผนัง ทุกวันนี้ก็ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ ไก่ฟ้าก็มารายงานตัวอีกแล้วนะคะ นะฮะแต่วันนี้ เอาแค่มงกุฎพอนะฮะ พูดกับตัวเองก็ได้เห็นไหม ธรรมดาก็คุยอยู่กับตัวเองทุกวันอยู่นะ ทำไมจะคุยกับตัวเองไม่ได้ไม่ใช่เรื่องแปลกเนาะนะฮะแต่วันนี้ เอาแค่มงกุฎพอนะฮะ มีความพยายาม แต่ว่า ทำไมต้องมีแต่ นั่นนะผ่านเนี่ยจะไปสอนใครไม่ได้ นอกจากบอกตัวเองอันนี้บอกตัวเองนะ ไม่ได้ว่ามีงอ บางครั้งก็ต้องยอมงอบ้าง อันนี้มาคุยกับตัวเอง คุยกับเพื่อนๆนะ คนทุกคนถ้า ต้องการที่จะเป็นคีย์ครั้งก่อนก็คุยไปหลายเรื่องแล้วนะคะวันนี้ก็เริ่มต้นเราก็ต้องมาขอบคุณกันก่อนนะคะทุกครั้งนะคะก็ต้องมีการขอบคุณนะ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงอะไรต่างๆก็ต้อง มาคุยกับตัวเอง คุยกับเพื่อนๆนะ คนทุกคนถ้า ต้องการที่จะเป็นคีย์ New Year ก็จะอยู่ในลุคนี้ตลอดจนกว่าจะสิ้นเดือนนะคะ อาจจะมีหมวกบ้างโคมดวงไฟบ้างกับตุ้มหู ถ้าเป็น กายกรรม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มวยจีนนะ สมัยก่อนเขาก็เรียกว่าก็มีท่าต่างๆนะคะอย่างในหนังจีนที่เราดูนะ ผ่านด่านต่างๆท่า18อรหันต์ ในลุคของ ผู้มีมงกุฎเป็นดวงไฟนะเพราะช่วงนี้ก็จะอยู่ใน stream ของ Merry Christmas and Happy พูดกับตัวเองก็ได้เห็นไหม ธรรมดาก็คุยอยู่กับตัวเองทุกวันอยู่นะ ทำไมจะคุยกับตัวเองไม่ได้ ไม่ใช่เรื่องแปลกเนาะนะ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงอะไรต่างๆอะเนาะ ผ่านจะไปสอนใครไม่ได้ นอกจากบอกตัวเอง อันนี้บอกตัวเองนะ ไม่ได้ว่า 18 อรหันต์นะคะ ไม่ใช่ 18 มงกุฎนะคะ มงกุฎอยู่ตรงนี้ แต่ 18 อันนั้นไม่ใช่นะ 18 ด่านอรหันต์ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ ไก่ฟ้าก็มารายงานตัวอีกแล้วนะคะ มวยจีนนะ สมัยก่อนเขาก็เรียกว่าก็มีท่าต่างๆนะคะอย่างในหนังจีนที่เราดูนะ ผ่านด่านต่างๆท่า 18 อรหันต์ กันทุกครั้งไป เพราะว่าถ้าไม่ได้เพื่อนๆนะคะ ไก่ฟ้าก็คงจะไม่ผ่าน ด่าน 18 มงกุฎ เอ้ยไม่ใช่ ครั้งก่อนก็คุยไปหลายเรื่องแล้วนะคะ วันนี้ก็เริ่มต้นเราก็ต้องมาขอบคุณกันก่อนนะคะ ทุกครั้งนะคะ ก็ต้องมีการขอบคุณ แค่นี้ก็งามแล้วนะคะ ไม่ต้องมากนะคะ วันนี้ก็จะมาคุยกับเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะจะก็ครั้งใครหรือว่าไปบอกใครนะบางทีแบบเราก็ต้องสอนตัวเองว่าสิ่งใดที่เรายังไม่สำเร็จเนี่ยเราก็ต้องพยายามเนาะ งั้นก็พอแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวเพื่อนจะเบื่อไก่ฟ้ากลัวเพื่อนเบื่อแล้ว ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาไลฟ์สาระกับไก่ฟ้าวันนี้ ขอบคุณมากนะคะ มวยจีนนะ สมัยก่อนเขาก็เรียกว่าก็มีท่าต่างๆนะคะอย่างในหนังจีนที่เราดูนะ ผ่านด่านต่างๆท่า 18 อรหันต์ เหมือนกันหมด แต่เราเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะเนาะแต่บางครั้งเราก็ต้องแบบ เปลี่ยนแปลงตัวเองบ้างนะ เพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ทุกอย่างก็ไม่ได้พูดว่าอะไรใครนะคะ เราก็คือ คนคนหนึ่งที่แบบมีจิตวิญญาณนะ จิตวิญญาณเนี่ยถ้าเป็น กายกรรม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ ไก่ฟ้าก็มารายงานตัวอีกแล้วนะคะ อันนี้มาถึงจะ5 นาทีกันเนี่ยพูดแป๊บๆเดียว ไก่ฟ้ามาแป๊บๆยังไม่ไปไหนจะ5 นาทีอยู่แล้ว กันทุกครั้งไปเพราะว่าถ้าไม่ได้เพื่อนๆนะคะไก่ฟ้าก็คงจะไม่ผ่าน ด่าน18มงกุฎเอ้ยไม่ใช่ผ่านจะไม่สอนใครไม่ได้ นอกจากบอกตัวเองอันนี้บอกตัวเองนะ ไม่ได้ว่า18อรหันต์นะคะไม่ใช่18มงกุฎนะคะมงกุฎอยู่ตรงนี้ แต่18อันนั้นไม่ใช่นะ18ด่านอรหันต์ พูดกับตัวเองก็ได้เห็นไหม ธรรมดาก็คุยอยู่กับตัวเองทุกวันอยู่นะ ทำไมจะคุยกับตัวเองไม่ได้ไม่ใช่เรื่องแปลกเนาะต้องอดทนให้ได้นะ น้องๆทุกคนก็เก่งนะเพื่อนๆทุกคนก็เก่งกันทุกคนคนที่ผ่านเขาที่ผ่านแล้วเนาะเก่งไก่ฟ้ายังไม่กับท่านประธาน CEO AI